กันมันก็บ่คือ ท้าวเวสสุวรรณหมู่น่ะ ท้าวกุเวรเป็นจังได๋น้อ ของสักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์ มื้อนี้ตรวจสอบหมอไก่วันศีลวันพระยาระยาเว้นเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 7 พรุ่งนี้วันที่ 8 มื้อฮือเป็นวันที่ 9 วันที่ 9 ลูกหลานจะได้ไปร่วมสร้างหอฉัน ที่วัดป่าช้าชนุบุญวรารามเนาะ
ครับปู่
หลายผู้หลายคน ที่ร่วมบุญมาทุกบุญ นำมาคู่ ได้สร้างเจดีย์ ได้สร้างแดนนรก ได้สร้างหอฉัน ได้สร้างศาลา พร้อมกับถนนหนทาง ให้คนย่างไปย่างมาได้ ให้รถเหยียบไปเหยียบมาบ่ตกขี้ตมเนาะเอ็ม
ครับปู่
พร้อมกับถวายหลอดฟืนหลอดไฟ แม่ครูว่าคันบ่มีหลอดฟืนหลอดไฟก็บ่เกลี้ยงเห็นหอกเห็นหุงได้อีพ่อว่าซั่น อะ ชะชมทางไปเรื่อยๆ เด้อลูกเด้อ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เด้อ มันบ่มีที่สิ้นสุดหรอก การทำบุญคือการกินข้าวนั่นน่ะ
ครับปู่
กินข้าวสมมุติว่าอิ่มคาบนี้ก็เหลือคาบหน้าคือเก่า แม่นบ่
ครับ
กินมื้อนี้ก็ยังมื้ออื่น กินมื้ออื่นก็ยังมื้อฮือ ได้ละคนเฮาเป็นหยังมันจังทุกข์จังยาก เป็นหยังมันจังบ่มีเงินมีคำ คันได้มาแล้วบ่จับบ่จ่ายมันก็อยู่คือเก่า แต่ว่าคนเฮามันต้องกินต้องใช้แม่นบ่
ครับ
อยู่ซื่อๆ บ่ได้ อีพ่อต้องเสียค่าฟืนค่าไฟค่าน้ำค่าในว่าซั่นนั่นแหละ จังซั่นล่ะ มันก็เลยได้หาอยู่บ่เซา คือการทำบุญคือกัน บ่แม่นเฮ็ดแล้วๆ เด้อยืม บักเสี่ยเอกก็ได้
ครับ
บักเสี่ยยืมมันติดธุระบ่
ครับปู่
ผู้สาวโทรมาบ่
โทรมา
ขนาดเว้ากับพ่อยังไปเว้ากับผู้สาวอยู่บ่ บ่เปิดสายเลย ก็บอกเรื่องแตงโมจัด โอ้ย พ่อจะหาเรื่องแล้ว ผู้อื่นเขาโทรมาธุระก็คือ เอาก็จะแค่วมาผิดผู้ใด มันถืกจับนอนหรือบอกแค่วคนคือ
บ่ครับปู่
มึงข้อหาใดยืมเว้ามาดู มือมาตราเท่าไหร่ มันคือโพดแต่กฎหมายพอดูเด้อ ไปใช้เว้าเขานี่ก็คือถืกจับ มันมาจับลองเบิ่ง มันอยากโดนใบแดง
ใบเขียวครับปู่
ใบแดงนั่นแหละ มันตายอยู่คนใบแดง คันเจอใบเขียวมันไข้มันอยู่เพราะมันผ่านเนาะ มันเป็นแค่อย่างนั้นแหละเรื่อง พ่อเว้าให้ฟัง การกินการทาน การได้เงินได้คำมา คันได้แล้ว เฮาบ่กิน ได้ 507,000 มันก็เหลือ 507,000 คือเก่า คันเฮาบ่กินบ่ทานนั่นน่ะ บัดนี้เฮาต้องกินเด้อเอิ่ม
ครับปู่
ต้องกินต้องทาน มันก็หมด หมดแล้วเฮาก็หาใหม่ หาได้แล้วก็เฮ็ดคือเก่า ก็กินคือเก่า คนเฮานั่นน่ะ แม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะ เงินมันก็เลยหมด มันก็เลยบ่มีพี่มีน้อง เงินนั่นน่ะ มันบ่แม่นของผู้ใด คันตกไปถึงมือของใคร ใครคนนั้นก็ต้องซื้อ แม่นบ่เอิ่ม
ครับปู่
ซื้อแล้ว แต่มันก็บ่คือท้าวเวสสุวรรณหมู่น่ะ ท้าวกุเวรเป็นจังได๋น้อ ผู้ลางคนเนาะ กูอยากเห็นเด้ว่าทางๆ แล้วก็ไปเบิ่งเด้อ นั่งเถอเรออยู่หั่น เฮ็ดเอดเปดอยู่หั่น นั่นแหละ อยู่วัดป่าบ้านมืด พากันไปเบิ่ง ท้าวกุเวรก็ได้ อกจำลองก็เอดเปด ก็ว่าโอ้ยนี่นะ เอดเปดท้องเรื่อง
ครับปู่
มันเกินเนาะ ท้องประทานโชค
ครับปู่
เป็นลูกเรื่องเนาะ เรื่องเนาะ ท้อง ท้องก็คือเนาะ ท้องมือเงินมือคำเนาะ
ครับปู่
ท้องเป็นทองคำเว้ย อันนี้ผ่านมาทางช่องยืม นอสอวันนิพา ร่วมสร้างร่วมถวายกับองค์ปู่ ความให้ตืบน้ำ เอามือถูกมือดับ มือถูกมือมันหึงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ อันนี้ของผู้ใดมาอีนั่งนักน้อยจะไปรับ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องหิมว่ะ หิมว่ะ
ครับปู่
หิม
ครับ
หน้าหอมว่ะ คือฉลองว่ะ หอม
ครับปู่
95 นายฮอฮอบอก หม้อโซ่
ครับ หม้อโซ่ครับปู่
ถือลืม นางอาภาพร อยู่ลำท้อง 17 เนาะ เอาร่วมบุญมานางปิยพร พิมพ์วาปี 19 บาท หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนาม เอาขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน เฮงๆ แล้วก็รวยๆ เด้อลูกเด้อ เจริญเจริญทุกผู้ทุกคนทั่วหน้าทั่วตานั่นล่ะ อันนี้นางนาทิชา นาวา บุญนิยม ถวายองค์ปู่ตา 517 บาทว่าซั่น ลูกขอโชคกับปู่เด้อจ้าว่าซั่น อยากได้โชคได้ลาภ อยากได้โชคมันก็ไปซื้อเอาก็ขาย 17 กูหนึ่งเนาะ
ถ่าย 17
จะได้โชคได้ลาภ ไปโชคได้หมานก็แบบ อ้าว โชคหมานร่ำรวยเด้อลูกเด้อ
สาธุ สาธุปู่
อยากได้โชคก็ได้โชคแบบนี้ อยากได้เมียก็บ่มีเงินแต่งเขาบ่เอา เนาะ แอวไปแล้วก็บ่ได้ อยากได้เมียเนาะ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมพารวย หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามที่ร่วมบุญมา ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน อายุวรรณะสุขะพละ แล้วก็รวยนะลูกนะ เออ อันนี้นางมณฑา ประสงค์ร่วม ร่วมสร้างเจดีย์ให้แม่ครูน้ำ ให้แตงโม ให้ยิ้ม แล้วก็ให้นาคน้อย อันนี้ก็เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมคือเก่า นางปานี สอนลูกเด็ก ร่วมสร้างบุญ ให้ติ๊บให้ตับนำเนาะ เอามือโขกมือดาบ มือโขกมือไม้ อายุวรรณะสุขะพละ แล้วก็รวย อันนี้ของนางเท้าชาด้วยค่ะ อุ่มแสงร่วมสร้างเจดีย์กับองค์ปู่ว่าท่านได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมาน จากซึ่งคือบ่คาดฝันว่ามันเลขมันเบอร์กับอีพ่อว่าท่านจะโด่งจะนั่นระดับอ่อนวอนขออีพ่อ อีพ่อให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ผู้ข้ากะอธิษฐานมาจะเฮ็ดจะสร้างเรื่องใดอีหลี ก็ได้อีหลีแล้วคันสิเฮ็ดสิสร้างนะเรื่อง
ครับปู่
ซึ่งบ่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นได้เด้อ ให้นางชาด้วยค่ะ อุ่นแข็งมือโชคมือลาภมือโชคมือหมานงวดสิมานี่ กายพอจะ 900,000 เด้อ
900,000
900,000 คือจังได๋ค่ะ ลอตเตอรี่เบอร์ใดว่าค่ะ อีนางชาด้วยค่ะ เอาก็คืออีนางชาด้วยค่ะ พอก่อนตัวนี้ไว้ใจบ่ แต่ว่าต้องจ่ายพอนะ พอก่อนแล้วนะ อีนางชาด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้มาพอว่านะ พอสิจองเลขตัวหนึ่งไว้ เอาลงไว้ให้เด้อ เยี่ยม
ครับ
บ้องผมมาให้นั่งเลยฮะ พอลืม
ครับปู่
เพราะว่า เรื่อง
ครับ
เตรียมตัวไป
เตรียมแล้วครับปู่
คือหยังมาหลุดมาหล่นกูหันเลย
<laughs>
เตรียมคักกว่านั้น
ครับปู่
เตรียมตัว อีนางชาด้วยขาเตรียมตัว แต่ว่าหัวนี่คือจะมาจ่ายหอดหอพอนะ เอามาจ่ายหอดคือเด้อ พ่อรถจะดื้อ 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 ก็ฮู้จักกูดอกรถจะดื้อนั่นน่ะ เอาตัวใดพ่อถ่ายมัน เอาตัวใดว่าใครเมื่อคู่ว่าจะปากรู้ได้พ่อว่าซั่น ให้อีนางชาด้วยขา เขียนไว้ให้หน่อยเผื่อแม่ครูจะลืมเนาะ เขียนไว้ให้ได้เด้อลูกเด้อ เขียน 76 เขียน 76 ไว้ให้ได้ เอาจักล้านหนึ่งเด้อ 17 ล้านเด้อ เขียนว่า 17 ล้าน เขียนไว้ เขียน 67 17 ล้าน 67 17 ล้าน แม่ครูสิลืมเด้อ ลืม
ครับปู่
เขียน 67 นั่นน่ะไว้เด้อ
67 ครับปู่
แม่ครูบ่เชื่อ แต่ว่าเอาไว้ให้เด้อ
ครับ
แบบขามาชงพอเด้อ ก็คือได้ขังได้เปลือง ขังเมื่อคือเกิดร่างเรื่องหมดเรื่อง
ครับปู่
มันบ่มาเงินมันบ่ก็คือเกิดร่าง เงินหลายเด้อ
หลายแล้วปู่
เออ อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโม ขอแก้บนอีพ่อว่าค่ะ เออ ช่วยให้ลูกสำเร็จ เออ ลูกปลอดภัยดีแล้ว นางทั้งร้าน มาโชด ขอแก้บาแก้บนพร้อมกับพวงมาดอกมาลัย พร้อมกับปัจจุปัจจัยเนาะลูกเนาะ อ้าว ให้ลูกเย็นเป็นสุขแล้วลูกเด้อ ให้ห่างมือดีได้ คิดอะไรก็ขอให้สำเร็จ ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ภยันอันตราย ห่างมือดีได้ อ้าว พ่อรับให้แล้วนะลูกเด้อ เอาอีกนั่นน่ะน้อย อย่าให้มันปลิวว่อนนะ พวงมาลัยก็มีแต่พวงงามๆ เลยเด้อ
ครับปู่
งามมึง พวงมาลัยขี้ร้ายจักคนนั่นน่ะ คุ้มนั่งเป่าคอนี่คือ เรื่อง
ครับ
เบิ่งหมกดอกไม้แค่นเด้อ
ครับปู่
คืองามแบบมือจะหาเก่าๆ เหี่ยวๆ เก่าๆ รุ่นๆ
หมดซะ
หนาเยี่ยมเยี่ยมเกิดเกิดปาดปาด ก็เป็นท่าดอกค้ากะเหี่ยโพด
หมวกใส่หมวกกลัวก็ไป
เงาก็เงาเลยเรื่อง ก็เป็นกระทาผมได้แบบเอาดอกไม้มายอมใจเลยว่า อันนี้นางปัญจรุธาดี นางนิตยา พวงเงิน นายมงคลชัย พร้อมกับผู้ใดอื่น เออ รวมค่ะ มหาเกจิกับองค์ปู่เนาะ 719 คือพวก 917 อ้าว ทำมือโขกมือดาบมือโขกมือหมา เปิดกันได้นายมงคลชัย รอดแล้วพ่อรอดแล้ว มื้อนี้หาเงินได้แล้วว่าซั่น เป็นจังบุญรู้ องค์แม่ครูเพิ่นช่วยผู้ขาว่าซั่น หาเงินได้เท่าใดล่ะมงคลชัย พ่อก็เลยถาม พ่อเอ้ย จะมาอึดอยากหลายว่าซั่น ฮู้จักบ่หาได้เท่าใดยืม
หาได้เท่าใดครับ
เออ ผมก็เบิ่ง เบิ่งอัน บักมันจ้ำเกลือให้ มันคือผมหลายว่าซั่นว่า มงคลชัยทั้งเบิ่งเพิ่นให้ว่าเรื่อง
ครับปู่
ผมก็อ้อนวอนขออีพ่อนั่นน่ะ รถได้ลูกค้าก็ยังว่าว่าซั่น มื้อหนึ่งเดือนเอ้ย ฮู้จักบ่ได้ลูกค้าเท่าใดน่ะ รอดตายว่าซั่นว่า ได้ลูกค้าอยู่ประมาณ 90 คนว่าซั่น
ได้ลูกค้า
90
90
90 มันก็รอดอะเนาะ
ครับปู่
คือว่าผ่านนะนายมงคลชัยเนาะ เมิดมื้อละมื้อ
สาธุ สาธุปู่
นางบุญศรีสวนสุคนธมาศ เออ ร่วมสร้างเจดีย์พร้อมกับนางพันนิกา บูชาคำ เอาร่วมสร้างมานำกันเด้อลูกเด้อ สิเป็นเงินหน่อยเงินหลายก็ตามเจอเนาะ ขอให้ทุกคนร่ำรวย ขอให้ถูกหวยทุกคนงวดนี้เด้อ หามือดีได้ อันนี้แตงโมพารวยบ่ เออ นางแตงโมหรือว่านางละอองดาวชูถือนาคขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่ชีปะขาว ขอให้อื้อนางแตงโมมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้หึงๆ แล้วก็รวย คันอยากสวยหูจักบ่ หูจักบ่
จ้ะ
ไปนวดหน้าเด้อลูกเด้อ ร้านที่เขาให้นวด นวดได้หน้าสิบ่คืนเด้อลูก หน้าจะบ่ได้ตึงนะลูก หน้ามันก็จะยิ้มแก้มแก้มไข เนาะ ยิ้มเนาะ
ครับปู่
เออ มันเป็นจังซั่นตัว ยิ้มพาเขาไปแล้วเด้อ
ครับ
กล้าจกบ่ละเงินน่ะนะ บ่ให้เมียหน้าเข่งน่ะนะ
กล้าจกอยู่ปู่
แม่นบ่ละยิ้ม
ครับ
เออ คันอยากเขายิ้มแย้มแก้มไขกับพาเขาไปนวดหน้าเด้ หน้าเขาสิได้บ่ตึงหลายเนาะ เออ ร้านนี้ก็บ่แพงดอกยิ้ม
ครับ
ถ้าสิไปหรือไกลก็บ่ยิ้ม มื้อนี้ไกลบ่
ไกลอยู่ครับปู่
เออ คันไกลพาอีนางแตงโมไปจัดเลย เขาลดราคา ลดเหลือเท่าไหร่รู้จักไหมหรือ
เหลือเท่าไหร่ครับปู่
รู้จักบ่ยิ้ม เท่าไหร่ บ่ใช่ เออ ก็อยากไปบ่
อยากไปอยู่กันครับปู่
เอาจังคือชวนกันไปเด้อ
ครับ
นั่งกองกอยงูน่ะ นั่งกองกอยขนาดครึ่ง ไปเด้อ
ครับ
เออ พากันไปเขาเด้อ ผู้ใดเมื่อยๆ หนาครึ่ง
ครับ
พากันไปนวดหน้าเขาเด้อ เขาลดราคาบักเคยคือถืกใจอยู่ดอก คือเป็นถืกเลย บักเคยหนามเก่า หนามก็เพราะว่าเมื่อคืนนี่ข้ากูนอนหลับ มันพบกัดเก่งเด้อ เออ ไปเขาเด้อ ผู้มักของถืก เรื่องบ่ได้เรื่องมักของถืก
ครับปู่
เทิงอยากให้เมียหน้าบ่เข่งบ่ตึงบ่กึ่ง เอาอย่างนี้ ถ้าอยากให้ยิ้มแย้มแจ่มใส ต้องไปที่นี่ที่เดียว รู้จักไหม ราคาเท่าไหร่ ลดเหลือเท่าไหร่ รู้จักไหม ลดเหลือ 16 บาท 16 16
สาธุ สาธุปู่
16 บาท คือใจบ่แค่อื่น เช็ดหู บัดนี้คือว่าเรื่องด่าหูก็ได้ การเน่า
เจ้าค่ะปู่
โอ้ หนวดจังได๋ก็บ่เข้าเงาหรอก คือเก่าเรื่องร่วม เดี๋ยวไปนวดเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวไปนวดนำเขาลูก โอ้เก่า
เจ้าค่ะปู่
รู้จักสภาพนั่นน่ะเด้อ
เจ้าค่ะ
เออ ไม่เป็นไร ไม่ต้องนวด ไม่เป็นไร ถึงนวดยังไงก็ไม่ได้ผัวนะลูกเนาะ ก็อยู่อย่างนี้แหละ ขับรถให้พ่อดีแล้ว ไม่ต้องนวด เออ ขอให้มือโชคมือราบ มือโชคมือหมานหึงๆ แล้วก็รวยเนาะ โอ้ หรือโกรธอีหน้ามือรู้ได้เยอะเยอะ หากิน หากินเพิ่นนั่งกันเนาะก็นะ ใช้แบบกระเป๋า เรื่องเลยว่ะ หากินให้อีนั่งกันเงาค่าขับรถให้พ่อก็เด้อ เรื่อง
ครับ มือบ่เนาะ
มือบ่เนาะ มือบ่เนาะ บ่มือเด้อ เอาไว้ก่อน มันบ่มือหามาอยู่ บ่มือ เปิดมือลูก เปิดมือ มันเสียงอยู่ มันเสียงอยู่หยังกระโดด เป็นอะไรเบื่อ เขาแรงยังไงนะลูกว่าหายเด้อไปซื้อไปว่ากันว่าคู่ก่อนมาเด้อ
ครับ
ว่าหายก็ว่า อันนี้ก็บ่หายเด้อ โชว์คือไปเอาไว้ เออ อันนี้เอาให้เขาครับ โอ้ ไปงัด ไปงัด เออ หายเด้อ คันบ่คือหายมันก็บ่ได้คือขาเหงาขาสั่น ไปก็คือลูก เอาให้บ่หึ
ให้ปู่จ้ะ ให้จ้ะ ให้
เอื้อให้
เอาให้ปู่ให้การยาวจ้ะ
ให้อยู่บ่ การยาว
เจ้าค่ะปู่
พ่อให้รางวัล
เจ้าค่ะ
เอาไป
สาธุ ขอบคุณ
สาธุ สาธุ
เออ ค่าขับรถลืม
ครับ
เนี่ยไว้เขาขับไปยังไงบ่ให้ว่าจ้ะ ให้เขาเป็นยัง ให้เขาจะเป็น ให้เขาเป็นยัง
มาโซ่กันเลยปู่
บ่
จ้ะ
ว่าค่าโซ่ก็คือเสียค่าค่าย มันมือค่ายมันคือบ่คือดอกเด้อ
ยิ้มเดียวเห็นแล้วล่ะปู่
ลืม อยากเบิ่งบ่ลืม
ยิ้มเดียวเห็นแล้วครับ
บ่กระตาม บ่เบิ่ง บ่งงไว้อยู่ มันก็มีค่าเรื่องของพลอย ตั้งแต่ ตั้งแต่ให้มาคุยกันว่า บ่บอก บ่บอก
ปู่ก็บอกลูกบอกหลานคือเก่านั่นล่ะ
นางน้อยก็บ่ใช่กระเป๋าว่านางน้อย บ่บอกเด้อ ค่ายบ่ถึงว่า รับแต่คนค่ายถึง รับแต่คนขายถึง รับแต่คนขายถึง ว่ามันไก่ถึงกันอยู่
ครับ
อันนี้ของใคร เออ ของอีนางนางน้อย ขอกราบคารวะองค์ปู่ตา ถึงพ่อไม่บอกลูกก็เห็น เพราะว่าแต่ลูกซื้อไม่ได้ว่า คือว่าได้หาคือได้
ค่ะ
ขั้นคืออีนางนางน้อย มันบ่ถือกับ มันก็คือเด้อ ลูกก็คือถือแล้ว มันก็คือโค ขั้นคือมันคือทิพหาย เมื่อยัง อันนี้ของเอฟซีผ่านมาทางช่องบักเขือเอ๋มันเฮ็ดอีหยังหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งแล้วก็หนึ่ง มันคือข้างเขียนป่านนั้นคือเรื่องมันลูก
ครับปู่
มันเขียนเลขหนึ่งเฮี้ยงกันชื่อโตเขือเอ๋คือข้างนี่นะเฮ็ดหยังมันคือบ้านคือเมืองเขาอีหลี
ครับปู่
มือนี่คือพักเมื่อไปนวดหน้ามา พอบ่แค่วมันก็บ่คือจะบ่คือเออ เออ หน้าเขาเค็งปานใดมันก็บ่พาเขาไปนวดให้หน้าเขางานลงจักหน่อย จักความสวยก็งามสะบัดเนาะ อันนี้นางทักกุมบราวงศ์จำปาร่วมบุญกับองค์ปู่ตา เออ แล้วก็มีหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนาม นางบรรยา นางนรมน ถึงไทยนาง ท้าวเกตวิไลมงคล คำปิว โอ้ หลายอยู่เนาะ ขอให้มีโชค มีลาภ มีโชค มีไม้ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะ เจริญ เจริญ เป็นไม่หยัง
ใช่จ้ะปู่
ไปใช้แบบนี้ มาค่ายมาเถอะ บ่มีค่ายบ่ได้ให้เบิ่ง ให้เบิ่งคือๆ บ่ได้ให้อีหลี
จ้า
มันโคตรยาพอ มันเป็นน้ำมือค่าย โอ้ เอาให้อึ้งนาง ให้อึ้งนางกล่อมก่อยก็บอกเคย มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมาน หึงๆ แล้วก็รวยอยากสวยใช่ไหม วันนี้จัดไป 16 16 เนาะ
สาธุ
มันได้ สาธุ ก็ขนาดนี้ มันเป็นแค่อย่างนั้น เออ ถือว่าพ่อว่าเตือน มือคำเตือน มือคำเตือนเรื่อง
ครับปู่
สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ จัดไปพิเศษให้แม่ครูเลยว่าซั่น เออ แม่ครูผู้บุญหนักฉัตรใหญ่ เอาไปเลยชุดใหญ่ ชุดหลายด่านก็คือ
ครับปู่
ขางเดียวก็คือ
ครับ
ขางเดียวอีกก็คือ
ครับปู่
ชุดหนึ่ง ขางเทศ เออ ชุดขางเกดีเนาะ ขางให้มันเร็วมันชัวร์นะเออเนาะมันจะบ่ข้ามมกข้าใจถึงคือขอว่าทำไมทำหนึ่งเข้าใจไหม
ครับ
เออ เหมือนจะเนาะ เหมือนไป เหมือนจะบอก
นะครับ
เหมือนอีหลีบ่ลืม
เติมไข่ครับปู่ ยิ้มเติมไข่ครับ
เมียบ่เท่าหนาคือ แต่บ่ได้ติดกับพ่อแห้งเลยพอ ได้เสียบาทคือบาทก็เลยบ่ว่าประกันยืม เออ น้องยิ้มเนาะ
ครับปู่
เออ ขอให้ยิ้ม มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมาน เออ พ่อเฮ็ดเอากุดเอามุกเอาเฮงมันคือแบบยิ้ม
ครับปู่
พ่อสิให้ขึ้นหลายก็เก่าอยู่ดอก
สาธุ สาธุ
เออ ปู่ มือยืมแค่ไป 300 บาทยืมเลย
ครับปู่
พ่อสิขึ้นจะ 90
สาธุ สาธุปู่
เอาขึ้นจะ 90 เพิ่นบอกเจ้าเอกมื้อนั้นล่ะ
ครับปู่
เออ ไปยามใจเฮ้ยนั่งขายหยังมื้อนั้นก็บ่ได้ ทุกอย่างแค่ตื้มน่ะ
เออ
อ่ะ มือโชคมือลาภมือโชคมือหมานนะยืมนะ
ครับปู่
แล้วก็รวย ให้ขึ้น 90 เออ เหมือนยัง เหมือนจะบอก เหมือนจะหรือบอก เออ บ่มีชัวร์ๆ แท้ๆ สิหา
เอาให้จานหนึ่งกันปู่
เออ กินน้ำมะพร้าวรอกันเด้อลูกเด้อ เออ ผู้ใดสิทักมาว่าจังได๋ก็มาลูก พอยังว่าเด้อ ยังบ่เที่ยง เอาเที่ยงแล้วก็บ่ซื้อ ยังบ่ทันถึงบ่าย 3 เนาะ เออ สิทาเย็นทุกมื้อละฮอดบ่าย 3 ถ้าผู้ใดมือปึงปึงแปงแปงมาเด้อว่า เออ ลืม
ครับ
ให้เขาเอาตู้เอคืออื่นมาตั้งหน้าบ้านซะเป็นหยังลืม มันจะง่าย มันจะกดเงินง่าย
มากดอยู่นี่ติปู่
กดอยู่นี่ได้ จะตึงมาก อีนั่งมาแรงไปเอาเด้อ
ครับ
กายคือเขาคือน้องแบบ
ครับ มาตั้งหน้าบ้าน
ให้เขามาตั้งหน้าบ้านครับ เป็นหยังล่ะคือ จัดมือ จัดมือแล้วก็จัดมือไป
ครับปู่
หามันเถอะ ไปติดต่อเร็วๆ ทำท่าฝนบ่ทันตก เนาะ
ครับปู่
เอาไว้หน้าบ้านแล้วบ่คือ ครับ บ่คือกับกูอยู่กับมึง ถือว่าห่าง
กดสู่รอบปู่
บ่คือกูแล้วปึ้งว่าค่ะ ขนาดนี้ยอดเงินของคุณหมดเลย บ่คือกดไปกดมาแล้ว
ครับ
ขณะนี้ยอดเงินของคุณเหลือ 00 บาท 00 นะเริ่ม
00
00
มันก็ว่าไม่เงินกับมัน 00
ครับปู่
หวานอยู่หวาน หวาน แสดงว่า
ยิ้ม 300 อ่อนอนง
นั่น
300
เยี่ยม
ข่อย
เสี่ยเอกครับ เสี่ยเอก
เสี่ยเอกว่ะ
บ่แค่เอกบ่
อ่อนอนง อ่อนอนง
เออครับ อ่อนอนงบ่ นี่ละเริ่ม การกินน้ำบักพร้าวก็มันก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเริ่ม
ครับปู่
เออ พวกเด็กข้าพวกมาดอกมาแรงเนาะ ไก่วันศีลวันพระเนาะลูกเนาะ ค่าดอกหมอกดอกไม้ เออ ค่าแจกกันแจกนู่นนั่นน่ะเนาะ โอ้ เว้ารออยู่จักฮอดบ่าย 3 ครึ่งแล้วเป็นหยังไง คือบ่หลายคนนี่บ่เริ่ม คือบ่ได้ 90 อยู่บ่เริ่ม ฮอดบ่าย 3 น่ะ
สาธุ สาธุ ปู่
เออ ขอให้นางอ่อนอนงคือมือพร้อมกับบักเขือเอือมือโชคมือลาภมือโชคมือไม้อายุวรรณะสุขะพละเฮงๆ แล้วก็รวยนะลูกนะ
สาธุ
เออ แขกเอา 90 ก็พอเด้อ เอาให้ได้ 90 หมดแล้วเนาะ
จ้าปู่
บ่รอแล้วเด้อ บ่รอแล้วเด้อ
ครับปู่
อ้าว ให้มือโชคมือลาภมือโชคมือไม้เฮงๆ แล้วก็รวยทุกคนนะลูกนะ เจริญเจริญ
สาธุ สาธุ
สาธุ